อันนี้คือพัดลม ช่วยดันอากาศเข้าไปในเตาเพื่อให้มันลุกได้ดีขึ้น เมื่อกี้ก็เขี่ยเชลเขี่ยนี่ ตอนเนี้ย ค่อยๆหยอด น้อยหน่อยไม้หยอดน้อยหน่อยก็ได้ถ้ามีไม้ไผ่ยิ่งดี ไม้ไผ่อะนะ ไม้ไผ่หยอดเข้าไปเพราะว่าแก๊สตอนนี้มันคาย ไม้มันคายแก๊สแล้วไง พอไม้คายแก๊สมันจะลุกอย่างนี้ นะแล้วต่อไปเดี๋ยวอ๋อจะทำเตาอีกอันหนึ่งที่ว่า ความร้อนที่หัวเตาเนี่ย มันจะเผาอยู่ใจกลางเตาอย่างเดียวไม่สูญเสียตรงนี้ถือว่าสูญเสียไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความร้อนนะสูญเสียไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอ๋อจะทำให้ ยิ่งกว่านี้อีก อันนี้ถือว่าจริงๆก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของความร้อนที่ที่ มากกว่าเตาซูเปอร์ซันธรรมดาของคนอื่นแล้วนะ คือความร้อนอ่อนเนี่ยมันจะเข้าท่อกลับเข้าไปเข้าฐานเตา ลงไปเข้าฐานเตาใหม่วนแล้วความร้อนวนแล้วก็เผาควันเนี่ยมันวน เนี่ยตอนนี้เราก็หยุดพักมือเราก็ไม่ต้องเติมเชื้อไฟ นะ อากาศมันเข้าได้สองทาง ถ้าออมีพัดลมมาเป่าตรงนี้อีกอันนึง มันจะยิ่งดีเนี่ย นี่ รู สองรูนะรูล่างรูบนเห็นไหมมันลุกอยู่เนี่ยความร้อนลุกอยู่ใจกลางเตาข้างล่าง ลุกอยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ยเราจะมองเห็นแล้วว่ามันลุกไหม ถ้ามาส่องดูข้างล่างเนี่ยด้านล่างด้านล่างเตา ก็จะลุกลุกอย่างนี้เลยนะ ฝ่ายข้างบนก็ลุกเนี่ยข้างบนก็ลุกเนี่ยไม่ได้ตัดต่อนะครับเนี่ยลงมาลงมา ลงมาไม่มีการตัดต่อนะนี่ลุกไหมข้างล่างก็ลุกเนี่ย ข้างล่างก็ลุกเป็นไฟอยู่ข้างล่างนี่นี่ลุกเป็นไฟอยู่ข้างล่างนี่ นะสองรูข้างล่าง ที่จริงเดี๋ยวถ้าทำเตาใหม่คือพัฒนารูข้างล่างใหญ่กว่านี้อีก เนี่ยน้ำท่วมควันไม้เนี่ยเนี่ยยังรั่วไหลอยู่ตรงหน้าประตูเนี่ยเนี่ย พัฒนาอีกทำให้มันเก็บได้ทั้งหมดเลย ไม่ให้รั่วเลย จะได้เยอะกว่านี้ไปแล้วก็ความร้อนก็ได้สูงกว่านี้อีก เราสามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้ไปอีก ครับ ตรงนี้ถือว่าสุดยอดแต่ยังไม่สุดยอดแท้ ที่ออคิด ออยังคิดต่อยอดไป คิดแล้วนะครับกำลังกำลังเตรียม เตรียมขวดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขวดที่ออเตรียม ว่าเป็นยังไงอันเนี้ยควันจะวน ไม่เห็นแล้วนะควันไม่มีแล้ว เมื่อเช้าเนี้ย ลูกศิษย์มาดูงานศึกษางานแล้วจะไปทำเตาเนี่ย ก็สอนเขาไปแล้วบอกเขาไป ถึงขั้นสุดยอด ที่จะยิ่งกว่านี้อีกบอกเขาไปหมดแล้ว แต่สงสัยก็มาถามอได้ นะ เบอร์โทรศัพท์ออยู่นี่ นี่ มาถามได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง หก สี่ สอง สี่ โทรถามได้ครับ หรือจะเสิร์ชหาในนี้ YouTube ก็ได้ เดี๋ยวไปดูขวดกัน อันนี้เป็นไม้ไม้ที่เตรียมเข้าเตา ตัดเป็นท่อนสั้นๆไว้ด้วย จริงมันก็ข้างล่างจะเป็นท่อนยาว แล้วก็มีท่อนสั้นเอาไว้ใส่ข้างบน เพราะว่าเตาเนี่ยมัน เอ่อโค้งไง เตามันโค้งข้างบนก็ต้องเป็นท่อนเล็กๆ เนี่ยบริเวณเนี้ยอ๋อเตรียมขวดเนี่ย ขวดโซดา อ๋อเตรียมไว้เยอะเลย เดี๋ยว เอามาเรื่อยๆ จะปั้นฐานเตาให้ดู นี่ขวดทั้งนั้น เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวจะทำตรงเนี้ย คือจะทำขนาดใหญ่เลย ลมมาตีกระดาษนี่ปุ๊บเข้าเตา ทำเป็นเตาขนาดใหญ่ตรงนี้ เผาทิ้งให้ได้ยี่สิบสามสิบกระสอบอะ นี่คือบรรยากาศ สภาพเตาขณะที่แก๊ส ไม้คายเป็นแก๊สแล้วจะไม่รบกวนใครเลย นะทุ่งดอกไม้อ ก็แม่น้ำเจ้าพระยา ตอนที่เราเติมเชื้อไฟที่มันยังไม่คายแก๊สอ่ะ มันก็จะมีควันรบกวนอยู่บ้าง ขณะใส่ แต่พอมันลุกดีอยู่แล้วเนี่ยอ๋อเดินไปไหนตอนไหนมาเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังลุกมันอยู่ข้างในแดงแจ๋เลยนั่น นะ แดงแจ๋เลย ไม่ต้องห่วงนะอ๋อกำลังคิดประดิษฐ์ให้มันพัฒนาให้มันเป็นสุดยอด สุดยอดเตาที่ สามารถเก็บความร้อนเข้าไปอบอยู่ใน ในเตาได้ อ๋อก็ไม่ได้ใช้เชื้อ อะไรไม้ดิบไม้ดีที่จะไปทำเชื้อใจกลางเตาก็คือเนี่ย ต้นหญ้าต้นพงเศษไม้เล็กๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ย นะต้นหญ้าต้นพงใส่เข้าไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนานๆก็จะมีไม้ท่อนไม้ไผ่อะไม้ไผ่ท่อนเล็กๆใส่เข้าไปบ้าง นะ ไม่เปลือง ไม่เปลืองไฟพอ วันที่สองอ๋อก็จะให้แลบอยู่เงี้ยประมาณอีกครึ่งวันวันที่สองนะพอครึ่งวันปิด ปิดเตาปิดเตาทั้งหมดนั่นยายา ดินปิด ยาดินปิดแล้วก็ปิดช่องนี้ปิดช่องนี้สนิทเลย แล้วก็มาปิดช่องนี้ นะครับวันที่สองนะ ประมาณครึ่งครึ่งค่อนๆวันก็ได้เราต้องดูก่อนว่าแก๊สมันหมดหรือยัง คือการสังเกตง่ายๆคือ ถ้าไฟมันดับอย่างเงี้ยเราก็เติมฟืนไปอีกเติมเชื้อไฟไปตรงหัวเนี้ยพอเติมแล้วมันไม่มีไฟลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นไฟลุกธรรมดาไม่มีแก๊สนั่นแสดงว่า ถ่านข้างในสุกไม้กลายเป็นถ่านหมดแล้วเนี่ยวิธีดูง่ายๆสังเกตอะ ว่าคนไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วผมไม่เป็นเลย ผมทำครั้งแรกผมจะรู้ได้ยังไงว่า เออมันหมดแล้วหรือไม่หมดตอนนี้ ไม้กลายเป็นถ่านหรือยัง นะครับก็ดูง่ายๆนะวิธีดูง่ายๆ เนี่ย เมื่อกี้เขาให้ชื่อเตาอแล้วเขาบอกว่าเตาเนี้ยเรียกว่าเตาเปาบุญจิ้น เอออก็บอกมันเหมือนเตาบุญจิ้นตรงไหนนะช่วยช่วยจินตนาการให้ดูดิเขาบอกนี่ไง หมวกหนวดเออที่บนหัวเปาบุญจิ้นอะ สองข้างยื่นออกมาอ่ะนี่เป็นหัว เปาบุญจิ้นเขาบอก นะหน้าดำ <laughs> เปาบุญจิ้นหน้าต้องดำ เออเขาก็จินตนาการได้ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวไม่แน่นะอีกหน่อยเดี๋ยวจะทำให้มันรูปเหมือนเปาบุญจิ้นจริงๆก็ขอบคุณมากนะที่ให้ออกความคิดเห็นในการ แต่งชื่อช่วยแต่งชื่อให้ วันนี้มาแต่งชื่อให้ นะครับ เนี่ยมันก็จะลุกอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เป็นกำลังใจให้อด้วยนะครับกดแชร์ นะครับช่วยกัน แสดงความคิดเห็นได้ นะแสดงความคิดเห็นมานะครับ ข้างในเห็นไหมแดงแจ๊ดเลย ข้างในแดงแจ๊ดเลยนี่อยู่ไกลๆอ๋อเอาขวดมาเนี่ยเอาขวดมากั้นข้างนอกปิดฝาเรียบร้อย มันเป็นฉนวนกันความร้อนเตาไม่ให้เตาออกมาข้างนอกไงให้ความร้อนอยู่ ทีนี้เวลาดับเตาอ่ะ ลูกศิษย์ที่มาดูงานเขาบอกว่าเขาน้ำราดเตาให้มันเย็นอ่านั่นคือวิธีการเขาทำให้เตาเย็นไวไงจะได้เก็บถ่านได้ไวขึ้น ไม่ต้องหรอกนะ ของอไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก ก็ปล่อยมันสามวัน คือเราอบ เราอบสามวัน สามวันแล้วเดี๋ยวเตามันก็เย็นเอง แล้วก็ค่อยเก็บถ่านคือเราไม่ต้องใช้น้ำดับแล้วไม่มีน้ำต้องดับ อ่า บรรยากาศของเตาก็คืออย่างนี้แหละพอพอมันลุกดีแล้วเนี่ย นะ ลุกดีแล้วควันไม่มีแต่เตาอะธรรมดาสามวันเจ็ดวันควันจะพุ่งออกอยู่มันอยู่เรื่อยๆแล้วก็โพงได้ด้วยโพงก็ต้องมาปิดหน้ามาทำเงี้ยดึกๆแต่ก็ต้องตื่นมาดูเตาของอนี่คือ เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยกลางคืนเนี่ยสามทุ่มอะไรอ๋อก็เอาฟืนใส่ใส่ใส่ให้เต็มใส่เต็มปิดฝาปุ๊บผนึกคืนนี้นะผนึกแล้วให้มันอบไว้ก่อนก็ยังไม่ต้องลุกมาก คือเหมือนไปหลีไว้อะพอตอนเช้าพรุ่งนี้ก็ค่อยมาเติมไฟแล้วให้มันลุกใหม่เผาเผาเผาไล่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 มันอีกให้ให้แก๊สมันหมดเนี่ยคือไปกระตุ้นอีกทีนึงไม่ใช่ว่ามานั่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งคอยแย่ไฟ ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก นะ ยังมีวิธีที่ดีกว่านี้อีกนะที่ออกคิดไว้แล้วก็คือใจกลางเตาเรามันเป็นถังถ้าเกิดอันนี้ถังร้อยลิตร นะเราก็เอาแก๊สเอาเอาแกบนะ เอาแกบมานะ ใส่เข้าไปเลยให้เต็ม จุดไฟหัวเตาเหมือนเดิมทีเนี้ย สิบสองชั่วโมงคุณไปไหนก็ได้ แล้วพอหมดแล้วคุณก็มาใส่ใหม่เออแล้วก็ข้างล่างเนี่ยต้องทำให้ก้นเนี่ยให้ลึกกว่านี้ ก็คือขี้เถ้า ขี้เถ้าแกบมันก็จะร่วงลงล่างเห็นไหมพอเป็นขี้เถ้าขาวๆร่วงลงล่างขี้เถ้าขาวๆเนี่ยเราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นทำน้ำด่างทำน้ำยาล้างจาน ทำน้ำยาซักผ้าทำอะไรได้หลายอย่างไล่มันลงแมลงนะครับมันมีประโยชน์เยอะแยะเลยไม่มีการทิ้งนะ ทุกอย่างนี้เป็นเงินเป็นทองหมดแล้วก็น้ำส้มควันไม้ก็ได้เป็นเงิน ส้มควันไม้ขายได้เงินแน่นอนเดี๋ยวอจะให้ดูไอ้ถังเก็บน้ำส้มควันไม้ของอเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยไว้ให้ดูให้คนดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะ นี่เห็นไหมลอยเป็นอวนเลย นี่คือถังสำหรับ ควันควันที่มันมาจากเตาอ่ะมันจะพ่น พ่นมาอ่าที่รูผ่านรูวันนี้ให้ดูอีกทีสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ดูก็ดูอีกทีหนึ่ง นะครับอ๋อก็โบกโบกนี้ให้หน่อยนึงจะได้ควันมันจะตีกลับเข้าเตาไง พอตีกลับเข้าเตาปุ๊บเราก็จะมองเห็นเห็นไหมนี่วิธีการง่ายๆคือไม่ให้ควันรบกวนจะได้เห็นน้ำส้มควันไม้ว่า เนี่ยเริ่มหยดแล้วเริ่มหยดแล้ว นะหยดตึ้ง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 เห็นไหมครับเนี่ย เอออันเนี้ยอันนี้หยดมากหน่อย นะอันนี้จากหัวเตา อ่าถ้าเราพัฒนาทำให้ สุดยอดยิ่งกว่านี้ก็คือว่า ท่อทุกท่อเป็นเหล็กหมดเลยแล้วเราออกเชื่อมอย่างดีเลยไม่ให้รั่ว แก๊สมันจะได้เยอะกว่านี้แล้วน้ำส้มควันไม้ก็จะได้เยอะกว่านี้ น้ำเนี่ยจะต้องเย็น แต่ตอนนี้น้ำก็เย็นแล้ว เนี่ย เนี่ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นที่ก่อนนั้นน้ำร้อนจี๊ดเลย น้ำร้อนจี๊ดนะได้น้ำส้มควันไม้เยอะกว่านี้อีก แต่แก๊สเราจะสูญเสีย ยิ่งถ้าเรางกเอาน้ำส้มควันไม้มาก แก๊สในเตามันก็จะสูญเสีย ใช่ไหมเพราะว่าควันเนี่ยมันก็คือเชื้อเพลิง ควันไฟคือเชื้อเพลิงนะเข้าใจไหมครับ ควันไฟคือเชื้อเพลิงที่จะให้ลุกเป็นเปลวไฟได้ ถ้าเราทำอุณหภูมิทำทุกอย่างให้เหมาะสมให้พอดีให้สมดุล มันก็จะเป็นลุกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องเติมมันก็จะลุกตลอดเวลา สามารถทำได้ขนาดนั้นเลย ไฟก็จะลุกอยู่ใจกลางเตาตลอดเวลาเลยจนกว่าถ่านจะหมดสุกเราก็มาดู เราจะตั้งเวลาได้ว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วก็มาปิดเตาพอปิดเตาปุ๊บก็รอเตาเย็นเก็บถ่านอย่างเดียวเพราะไฟเนี่ยมันจะลุกลุกต่างหากกับไม้ที่เราอบไงไม้อยู่ข้างนอก เอ่อใจกลางเตาเนี่ยมันลุกเป็นแท่ง ถังเนี่ยลุกอยู่ใจกลางเตา ครับเราก็ดู ดูตรวจดูถังเราถังเราดีสุขภาพดีอยู่ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแก๊สมันรั่วไฟมันรั่วแก๊สมันรั่วเราก็ก็มาศึกษาอีกทีว่าเออมันรั่วเข้าไปในไม้ไหมถ้ารั่วเข้าไปในไม้หมายความว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ครึ่งวันหรือว่าค่อนวันเนี่ยเราต้องปิดเตาแล้ว ถ้าปิดเตาปุ๊บวันที่สี่เอาเตายังร้อนอยู่นี่แสดงว่ารั่วเราปิดเตาไม่สนิทหรือว่าเไฟมันแลบเข้าไปไหม้ไหม้ไม้นี่นี่คือความรู้นะครับอย่าไปหวานแหววว่าเออทุกอย่างไม่มีปัญหาปัญหาเราต้องมีเราต้องรู้แก้แก้ไงถ้ามันร้อนเตายังร้อนหุ้ยร้อนจัดขึ้นนะเตาร้อนมาจับเอามือจับเนี่ยจับ ประตูเตาจับเตาดูโอ้ยทำไมเตามันนั่งแต่เย็นแล้วนะผ่านไปวันหนึ่งแล้วไม่เย็นถ้าว่าอุ่นขึ้นแสดงว่าลุกแล้วอ่าถ่านเรากลายเป็นไฟแล้ว เราต้องรีบปิดให้สนิทเลยไปหารูรั่วตรงไหนมีรูรั่วเนี่ย ปิดให้สนิทจบไม่ต้องใช้น้ำดับนะอย่าไปเปิดเตาประตูเขาล่ะถ้าเปิดประตูเตาแล้วเรียบร้อยเลยนะ ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ